โอ้สวัสดีครับ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว 10 ธันวาคม 2554 โอ้เฟซคิดถึงมากเลย ที่นงที่นอนเตียง ดีใจเหรอลูก ดีใจเหรอ กลับบ้านเราสักทีเลยเนาะ น้ำท่วมจากบ้านไปนานแสนนาน โอ้เฟซมันปีนป่ายเก่งแล้วว่าทีมดูดิจริงๆแล้วเนี่ย ดูดูดู นี่ถ้าเกิดมันมีที่สูงเราว่ามันจับปีนได้นะเนี่ย โอ้ยเด็กเกาหลีว่าไงเด็กเกาหลีโอ้ใส่เสื้อถักเท่ เท่จังลูกใครเนี่ย เป็นไงบ้างลูก รู้สึกดีเหรอ ปีนจังเลย อยากตกเตียงเหรอจ้าลูกจ๋า มีอะไรให้หนูลือคนเยอะใช่ป่ะ Angry Bird เฟซถ้าเรามีบ้านใหม่เรา ทำเลให้เฟซอยู่ยังไงดีนะ เฟซนั่งได้แล้ว ว้าวดีใจจังเลย เฟซนั่งแล้วเฟซก็ปีนป่ายได้ระดับหนึ่งแล้ว เฟซตัดสินใจกินไม่ถูกว่าจะกินอันไหนดี ง่ำง่ำ Angry Bird ละกันอร่อยถูกใจ แต่ว่าวัยนี้แหละน่ากลัว ไอ้ตุ๊กตานี่มันกัดแหลกแน่เลยอ่ะ ไอ้วัยประมาณ 4-5 เดือนแรกอ่ะเขาว่าเฉยๆนะ วัยที่แบบฟันออกแล้วเนี่ยแหละ เป็นวัยที่ดึงของเข้าปากมากกว่าทีม คิดถึงเหรอ คิดถึงเหรอ คิดถึง Angry Bird เหรอ อะไรคะ อะไรคะลูก เดี๋ยวตกเตียงลูก อ่ะรีโมทดีกว่าใช่ป่ะ คิดถึงตัวไหนมั่งตุ๊กตา ของพี่เบบี พี่กูลเหรอ พี่กูลเหรอ โอ้ยกูลไม่ต้องคิดถึงหรอกลูก กูลไม่ใส่ลูก ที่รีโมทเหรอหรืออะไรดี อะไรดีนะ งำ งำ ใครมาเลยครับคนเก่ง จ้าเอ๋ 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 หิวเหรอ หิวเหรอ อ้าว